ลูกติดจอหนัก เสี่ยงซึมเศร้า และเข้าสังคมไม่เป็น คุณพ่อคุณแม่รู้ไหมคะ การที่เราปล่อยให้ลูกติดจอเกิน 2 ชั่วโมงต่อวัน อาจทำให้ลูกสมาธิสั้น เสี่ยงพัฒนาการล่าช้า และเสี่ยงปัญหาสุขภาพจิต เด็กอายุ 6-12 ปี อยู่ในช่วงที่สมองกำลังพัฒนา แต่ถ้าจอมือถือหรือทีวีเข้ามาแทรกมากเกินไป อาจทำให้ขัดต่อพัฒนาการของเด็ก จนทำให้เกิดปัญหาดังนี้ค่ะ สมาธิสั้น ไม่จดจ่อกับการเรียน อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย มีทักษะทางสังคมที่ลดลง ไม่กล้าพูด ไม่กล้าเข้าหาผู้อื่น หรือไม่กล้าเล่นกับเพื่อนๆ ซึ่งจริงๆ แล้วลูกไม่จำเป็นต้องเลิกใช้จอถึง 100%แต่ต้องใช้ให้เป็น และอยู่ในเวลาที่เหมาะสม ดังนี้ค่ะ 1. กำหนดเวลาในการอยู่หน้าจอไม่เกิน 1-2 ชั่วโมงต่อวัน ชวนลูกทำกิจกรรมอื่นๆ เช่นการเล่นกีฬา วาดรูป อ่านหนังสือ หรือกิจกรรมทางสังคมที่ได้สื่อสารกับผู้อื่น 3. ให้ฝึกลูกเข้าสังคม ได้เล่นกับเพื่อนจริง ๆ ที่ไม่ใช่แค่ในเกม หากอยากให้ลูกเติบโตมาแข็งแรงทางกายและใจ มาเริ่มปรับพฤติกรรมตั้งแต่วันนี้ โดย Mental Well Clinic ก็พร้อมช่วยเหลือ และให้คำแนะนำผ่านการดูแลโดยทีมนักจิตวิทยา นักจิตวิทยาคลินิก และนักสุขภาพจิต สามารถจองนัดหมายได้ที่หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ